โอ้โหมาตามกันต่อเลยนะครับกับประเด็นร้อนแรงที่สุดในชั่วโมงนี้แหละครับอื้อฉาวระดับโลกแหละครับรู้ที่ไหนอายถึงที่นั่นแหละครับตอนนี้ครับหลังจากกรณีที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับที่นักกีฬาของเวียดนามได้ถูกส่งไปแข่งขันในวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับและมีการจับตรวจเพศนะครับแล้วก็ตรวจโครโมโซมล่ะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยเรื่องราวมันเป็นแบบไหนอย่างไรแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้ต้องพิสูจน์กันอีกยาวเพราะว่าทางด้านของเวียดนามยื่นอุทธรณ์ครับจะไปยอมง่ายๆได้ยังไงอะครับคือไม่ยอมมีหือมีอือมีเถียงมีการจะยื่นอุทธรณ์ให้กับ FIVB ดูว่าพวกเขาทำถูกต้องตามหลักฐานที่ส่งไปเรียบร้อยแล้วโอ้โหบอกได้เลยนะครับว่าถ้าหากว่า FIVB เนี่ยไม่เห็นด้วยน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ละครับถ้าหากทำผิดแล้วยังดื้อแพ่งถือว่าทำถูกอีกแบบนี้นะครับคือก่อนที่มันจะมีเรื่องราวเนี่ยนะครับโค้ชเซอร์เบียเขาก็ทักแรงไปแล้วนะ ก่อนการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยหลังจากที่ลงสนามไปเนี่ยเขาก็พูดเลยคือฝรั่งเนี่ยเขาพูดตรงไปตรงมาอะไรถูกเขาก็ยอมรับอะไรผิดเขาไม่โอเคนะครับเขาไม่ต้องการให้นักกีฬาในชาติไหนๆเนี่ยมาเอาเปรียบเพราะว่าทุกชาติเนี่ยก็เตรียมตัวเตรียมใจเนี่ยมาแข่งขันให้มัน fair play นะครับคือหลังจากที่มีคำสั่งสอบตรวจเพศของนักกีฬาเนี่ยนะครับทั้ง2รายดังที่ฮองและก็เหงียนฟองกวินหลังจากจบเกมที่เอาชนะเปอร์โตริโกไป 3-1 ได้เนี่ยนะครับพบว่า1ในนั้นเนี่ยไม่ผ่านคุณสมบัติก็เลยทำให้เหตุการณ์เนี่ยมันออกมาเป็นแบบนี้ครับจากเดิมที่จะได้สิทธิ์เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายกลายเป็นสถิติแพ้นะครับแพ้ถึง 4 ชนะแค่ 1 แล้วก็ร่วงหล่นไปอยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่มแล้วก็ต้องไปแข่งขันรอบจัดอันดับนะครับซึ่งผลการแข่งขันของเวียดนามเนี่ยในรอบจัดอันดับเจอกับอียิปต์เนี่ยเอาชนะไป 3-1 เซตนะครับคือเอาชนะไป 16 25 24 26 แล้วก็มีแพ้เซตหนึ่งคือ 25 22 แต่ว่ากลับมาชนะเป็น 20-25 ได้คือถ้าเอาตามตรงนะถ้าหากว่าไม่ได้ใช้นักกีฬาที่มันมีข้อครหาหรือคำถามใดๆมากมายเนี่ยผมว่ามันจะสง่าผ่าเผยแล้วมันก็จะเป็นที่ประจักษ์ของนักกีฬาในทุกๆชาติคงไม่มีใครจะต้องมาโวยวายอะไรแบบนี้นะครับแต่ในเมื่อถ้าหากว่าทำแล้วมันคลุมเครือไม่สามารถตอบคำถามสำหรับนักกีฬาทีมอื่นๆได้นี่แหละครับคือสิ่งที่จะต้องเตรียมตัวรับแรงกระแทกจนถึงขนาดที่ว่าโค้ชชาวเซอร์เบียเนี่ยนะครับมารินยาน่าโบริซิสหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติเซอร์เบียให้สัมภาษณ์แบบร้อนแรงดุเดือดทักเลยเราไม่ได้เตรียมรับมือกับทีมผู้ชาย โอ้โห คือแบบเราเตรียมมาแข่งกับผู้หญิงเราไม่ได้เตรียมมาแข่งกับผู้ชายนี่ขนาดเซอร์เบียพูดนะครับคือมันไม่ใช่แค่ทีมทีมเดียวนะคือไทยเนี่ยพูดมาตลอดมันเป็นเหมือนเสียงนกเสียงกาทาง FIVB ก็อาจจะไม่ได้ทำอะไร take action อะไรเท่าไหร่แต่คราวนี้พอมาเป็นทีมยักษ์ใหญ่นะครับทีมที่ต้องบอกว่ามีผลการแข่งขันแล้วก็ทีมที่เป็นอันดับโลกดีๆอย่างเซอร์เบียพูดนะครับอย่างทางด้านอาร์เจนตินาเปเตริโกแคนาดานะครับคือถ้าเขาพูดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับแล้วรวมไปถึงเจ้าภาพอินโดนีเซียด้วยเนี่ยเวียดนามจะอยู่ยังไงอะครับทุกทีมเขาร้องหมดแล้วนะครับเรื่องแบบนี้มันไม่สมควรนั่นเองนะครับคือทางสหพันธ์วอลเลย์บอลเนี่ยก็ยังดื้อแพ่ง ยังดื้อนะยืนยันบอกว่าเฮ้ยทำถูกแล้วนะทำตามกฎระเบียบทุกอย่างแล้วนะครับของ FIVB ให้ลงทะเบียนก็ลงแล้วให้ส่งเอกสารก็ส่งแล้ว คือไอ้ส่งอะส่งแต่ไอ้ส่งหลักฐานเนี่ยมันถูกต้องจริงหรือเปล่าคำถามคือถ้ามันผิดส่งแบบผิดๆมันก็คือผิดนะครับพร้อมตั้งข้อสังเกตว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีการทำแบบนี้มาก่อนและเตรียมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดชี้แจงและปกป้องสิทธิ์ของนักกีฬาเวียดนามและชื่อเสียงของนักกีฬาเวียดนามต้องรอดูนะว่าเวียดนามเนี่ยจะมีหลักฐานอะไรเป็นทีเด็ดเอามาโต้แย้งหรือเปล่าถ้ามีก็เอามานะครับก็ต้องยุติธรรมกับทางเวียดนามแต่คาดว่า โอ้โหสิ่งที่ FIVB เขาเห็นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กระจ่างมากๆนะครับและบทลงโทษเนี่ย สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยจะต้องชดใช้นะครับ 37,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อผู้เล่น1คนที่ทำผิดหรือว่าประมาณ 1,179,000 บาทนะครับแล้วก็ระงับกิจการของสหพันธ์ทีมหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอีก2ปีโอ้โหและผลกระทบร้ายแรงแค่นั้นไม่พอส่งผลต่อทีมชาติเวียดนามสโมสรจะไม่ให้เล่นในรายการระดับชาติเลยนะ AVC เล่นไม่ได้ FIVB เล่นไม่ได้นะครับแล้วก็ระดับอาเซียนเนี่ยไม่สามารถเข้าร่วมได้ถ้าหากว่าร้องไปยังทาง FIVB ถ้ามีคำสั่งตรงนี้ออกมาเล่นไม่ได้นะครับไม่ได้รับอนุญาตให้ลงทะเบียนนักกีฬาเพื่อแข่งขันในประเทศผ่านระบบการโอนย้ายของ FIVB ทีมเยาวชน U17 19 21 จะไม่ได้รับอนุญาตให้ร่วมการแข่งขันเรียกว่าแบนแบบแบนตายเลยอะนะครับคือแบนแบบนี้คือแบบโอ้โห วงแตกของจริงแหละครับอยู่ไม่ได้อะครับคือผู้บริหารนี่ช็อกอยู่ไม่ได้ครับมัวทำอะไรอยู่นะครับคือแต่เวียดนามมันก็มีทีเด็ดอะมันไม่ยอมง่ายๆครับคือตอนนี้เนี่ยเตรียมแต่งตั้งทนายฟ้องคืนด้วยนะ นะครับเตรียมเหมือนกันนะครับสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนาม VFV เนี่ยเขาบอกว่าอ่ะอันดับแรกอุทธรณ์ก่อนเป็นการพูดคุยนะครับเป็นการยื่นอุทธรณ์อย่างเป็นทางการต่อสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB เพราะว่าคำตัดสินแบบนี้เนี่ยมันก็ยากที่จะรับได้นะครับซึ่งพบข้อกังวลเกี่ยวกับคุณสมบัตินักกีฬารายหนึ่งที่ VFV เนี่ยส่งรายชื่อเข้าร่วมการแข่งขัน FIVB มีคำสั่งนะครับลบผลการแข่งขันทุกนัดของนักกีฬาออกไปเนี่ยก็เลยยืนยันออกมานะครับจากทางเวียดนามเนี่ยบอกว่าก่อนจะเริ่มทัวร์นาเมนต์ส่งเอกสารหลักฐานไปแล้วยืนยันคุณสมบัติกับนักกีฬา ให้ตาม FIVB ต้องการไปครบถ้วนแล้วพร้อมตั้งข้อสังเกตว่าการตัดสินครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากสิ้นสุดรอบแบ่งกลุ่มและอาจมาจากแรงกดดันนะครับบางทีมในกลุ่มเดียวกันตามรายงานจากสื่อเวียดนามสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามได้รับข้อมูลจาก FIVB ในการประชุมเวลา 3 ทุ่มครึ่งของวันเมื่อวานเนี่ยนะครับในวันที่ 12 ก่อนที่จะมีประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงดึกวันเดียวกันทันทีที่ทราบเรื่องซึ่งทางเวียดนามนะครับก็ได้รวบรวมทีมทนายเร่งจัดเตรียมเอกสารหลักฐานเพื่อดำเนินการอุทธรณ์และปกป้องสิทธิ์ของนักกีฬาต่อไปนะครับและที่สำคัญถ้าหากเขาไม่ผิดเนี่ยน่าจะฟ้องคืนด้วยนะครับคือแฟนเวียดนามคอมเมนต์โคตรเดือดเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยที่มีการตัดสินออกไปเขาก็บอกว่าจากความภาคภูมิใจกลายเป็นความผิดหวังสุดขีดพวกเราได้รับข่าวนะครับจากสหพันธ์วอลเลย์บอลโลกพวกเราคิดว่านักกีฬาของพวกเราเก่งมากแต่ใครจะไปคิดว่ามันโกงนี่คอมเมนต์แรกคอมเมนต์ถัดไปนี่จากทางฝั่งเวียดนามนะครับนี่มันเละเทะสิ้นดีสหพันธ์วอลเลย์บอลบริหารจัดการกันยังไงได้ส่งนักกีฬาที่ขาดคุณสมบัติไปแข่งทำไมชื่อเสียงสหพันธ์วอลเลย์บอลและวงการกีฬาเวียดนามป่นปี้หมดแล้วความพยายามของทั้งโค้ชและนักกีฬาก็สูญเปล่า ถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริงแสดงว่าผู้บริหารสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามทำได้โง่เขลาและไร้เกียรติไร้ความรับผิดชอบมากนักกีฬาจะเบื่อและก็ยอมแพ้ไปในที่สุดหรือบางคนนะครับก็ออกแนวแบบไม่โทษตัวเองโทษคนอื่นนะครับทีมเจ้าภาพแพ้ตกรอบก็เลยต้องมาล้างแค้นเวียดนามหรือเปล่าอินโดนีเซียเล่นได้ห่วยมากขี้ขลาดมากดูจากเรื่องนี้ก็รู้แล้วก็เลยเล่นสกปรกกับทีมเวียดนามโอ้โหใจคอไม่โทษตัวเองเลยนะครับโทษคนอื่นอย่างเดียวครับนะแล้วก็คอมเมนต์เนี่ยจากทางช่องออนไลน์ของเวียดนาม Facebook Twitter หรือใดๆก็แล้วแต่นะครับก็มีการพูดถึงกรณีนี้เนี่ยนะครับว่าถ้าหากว่า FIVB ตัดสินใจผิดพลาดล่ะแล้วผลตรวจออกมาเป็นอีกแบบนึงล่ะคือไม่ยอมรับอ่ะนะครับคือถ้าผลตรวจออกมาแล้วเอ้าเฮ้ยตรวจผิดพลาดแล้วเป็นผู้หญิงจริงๆแล้วใครจะรับผิดชอบอ่ะทำตกรอบไปแล้วแล้วผลการแข่งขันที่แพ้เนี่ยปรับแพ้เอาคืนมาได้ไหม อ้าวนั่นแหละครับนั่นน่ะประมาณนั้นนะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าจริงๆสมาคมเวียดนามเนี่ยนะก่อนจะเริ่มไปแข่งเนี่ยทำไมไม่ทำให้มันเคลียร์นักกีฬาจะได้แบบไม่ต้องมีคำถามมากมายทุกคนจะได้ไม่ต้องถูกว่าแล้วมันจะได้ทำถูกต้องอันนี้มันเป็นคำถามที่ทั้งโลกเนี่ยถามมานะครับมันกลายเป็นเรื่องระดับโลกไปแล้วนะครับซึ่งเอาจริงทุกคนก็มองแบบนั้นแหละครับว่าทำไมไม่เคลียร์ตั้งแต่แรกได้ก็คือได้ไม่ได้ก็เปลี่ยนจะมาโกงกันเพื่ออะไรนะครับอย่างคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าเอาเปรียบชาติอื่นเข้ามานานยอมรับความจริงบ้างนักกีฬาตัวเองผิดเพศหญิงมันจะมาแข่งกับทีมผสมได้ไงเป็นตัวอย่างที่ไม่น่าสนับสนุน FIVB ควรจัดการเรื่องนี้นะครับไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะเวียดนาม always play dirty นะคนนี้แบบโหจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับคือหรือบางรูปเนี่ยขึ้นมาก็แบบว่าน็อกน็อกไปแล้วนะครับดาที่ฮองนะครับน็อกน็อกผู้เล่นอินโดไปแล้วแล้วล่าสุดเนี่ยจ่อไปเคาะประตูตู้เย็นแล้วนะคือถ้าตู้เย็นโดนอีกคนนี่ผมว่าน่าจะทั้งสมาคมอ่ะโอ้โหตู้มใหญ่อะนะครับ หรือบางคนก็ไปโทษนะว่าเพราะนั่นเป็นความผิดของ FIVB นะครับอ่ะและอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าทุกการโกงหรือว่าการคดโกงสมควรได้รับบทลงโทษอย่างสาสมและอยากให้ชาติที่ถูกโกงเนี่ยถูกสาปแช่งโอ้โหนี่ตามไปแช่งต่อเลยนะครับอ่ะคือไม่สนับสนุนในการทำผิดนะครับแต่ว่าก็ตามกฎและกติกาอะไรที่มันต้องถูกลงโทษก็ต้องถูกลงโทษนะครับส่วนไทยครับแพ้ทางด้านของจีนนะไปในช่วงเช้าเนี่ย3-0 เซตก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะสู้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่จีนแข็งจัดนะครับแชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจล่ะครับสระได้ทุกวันเย็นสบายหัวจัดหนักจัดเต็มโปรโคตรคุ้มได้ที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือเลยนะครับ